โอเคครับหนึ่งจุดแบบฝึกหัด สามจุดสาม นะครับแบบฝึกหัด สามจุดสาม นำความรู้นะครับที่ครูสอนเมื่อกี้นะครับมาใช้ก็คือให้ระบุนะครับว่าสารที่กำหนดให้เนี่ยสารไหนละลายในน้ำสารไหนละลายในไขมันนะครับ วิตามินต่อไปนี้ วิตามิน บี หก มีใครจะตอบไหมครับ
ในน้ำค่ะ
กฎชกรนะครับ บี หก ละลายในน้ำเพราะอะไรครับ
อืม
นะครับ บี หก ละลายใน
เพราะ
เพราะ
เพราะจำ เอ ดี อี เค ในไขมัน
ทำ เอ ดี อี เค เป็นไขมัน ต้องอธิบายได้ด้วยเมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปเองมันมีอะไร
ไอออนเหรอคะ
มันมีไอออนกับมีอะไรอ่ะ สังเกตในโครงสร้างมันมีไอออนไหมนะมันมีอยู่สองกรณีไง ที่สามารถละลายในน้ำได้ นะมีใครตอบได้มีใครตอบได้ให้อีกคนตอบก็ได้
ผมครับผมครับ
ผมครับ
บัญชา
พันธะพันธะ
เอ่อมันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ครับ
อ่าตรงไหนครับที่มีพันส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนครับ
เอช โอ กับ โอ เอช ป่ะครับ
โอเคครับนะครับ เอช โอ นี่เนาะแล้วก็ โอ เอช ตรงนี้นะครับมีอีกไหมครับ
น่าจะหมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะโอเคถูกต้องนะครับมีส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนก็คือ โอ เอช นะครับทั้งสองอันเลยนะครับตรงนี้ เป็นพันธะไฮโดรเจนเนาะนะครับและโครงสร้างไม่ได้ใหญ่มากนะครับดังนั้นมี โอ เอช จริงๆมีตัวเดียวก็ถือว่าละลายน้ำได้นะครับแต่ว่าถ้ามียิ่งมีเยอะนะครับมีสองตัวนี้ละลายน้ำได้ดีเลยนะครับถ้ามีตัวเดียวจะละลายน้ำได้น้อยเนาะนะครับอ่ะต่อไป บี สาม ครับใครจะตอบ
หนูค่ะ หนู
ชาลิสาหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคละลายในน้ำหรือไขมันครับ
น้ำค่ะ
ละลายในน้ำอ่ะขออีกหนึ่งคนสาเหตุ ทำไมถึงละลายในน้ำ
มี โอ เอช ครับ พันธะไฮโดรเจน
มี โอ เอช กี่ตำแหน่งครับพงศธร
เอ่อตำแหน่งเดียวครับ
มีพันธะไฮโดรเจนนะครับอยู่แค่ตำแหน่งเดียวเนาะนะครับตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ N ตรงนี้ไม่ใช่ประจุบวกนะครับ มีอยู่ตำแหน่งเดียวเนาะ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับโครงสร้างไม่ได้ใหญ่มากเนาะนะครับดังนั้นตัวเดียวก็สามารถ ส่งผลทำให้โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยละลายน้ำได้นะครับ ต่อไปวิตามิน เค ครับ วิตามิน เค ใครจะตอบ มีไหมครับ โครงสร้างขนาดใหญ่เลย มีไหมครับ ละลายในน้ำหรือว่าละลายในไขมันวิตามินเค ไม่มีเลยเหรอจิรชัย ศิลวิทย์คาบสมุทร
ไขมันป่ะครับ
ใครตอบครับบอกชื่อด้วย
ศิรชัยครับ
จิรชัยเชิญครับวิตามินเค ละลายในน้ำหรือไขมันครับ
ไขมันครับ
ละลาย ในไขมันเนาะ มีใครบอกเหตุผลได้ไหมครับ มีใครบอกเหตุผลได้ไหมครับ วิตามินเค ทำไมถึงละลายในไขมันนะครับ
มันไม่มีพันธะไฮโดรเจนใช่ไหมคะ
จงกลนี ไม่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับโอเคไหนดูซิ มี O แต่ไม่มี H มี O ไม่มี H ก็คือถ้าจะมีพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้นก็ มีแค่สองตำแหน่งนี้เนาะแต่ว่าสองตำแหน่งนี้นะครับไม่มีไฮโดรเจนนะครับมาสร้างพันธะกับออกซิเจนดังนั้นถูกต้องนะครับไม่มี ที่ละลายในไขมันคือไม่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับ ไม่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับตรงนี้ จงกลนี ก่อนแล้วก็จิรชัยเนาะเมื่อกี้ อ่าโอเคนะครับถูกต้อง ละลายในไขมันนะครับเพราะไม่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับในโครงสร้างโอเคครับวิตามิน อี ครับ วิตามิน อี
ละลายในไขมันครับ
ศิรวิทย์เนาะนะครับ อันนี้ละลายในไขมันนะครับถูกต้องครับอ่าขอเหตุผลหนึ่งคนครับ ชัยวัฒน์ตอบไหมครับชัยวัฒน์กิตตินันท์ลลิตา มีใครจะตอบไหมครับ เหตุผลครับทำไมวิตามิน อี เนี่ยนะครับโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ทำไมถึงละลายในไขมันครับ เอ ดี อี เค สี่ตัวเนาะที่ครูให้จำนะครับในวิตามิน อี ก็ละลายในไขมันแน่นอนแต่อยากรู้เหตุผลนะครับว่ามันทำไมถึงละลายในไขมัน
ตอบอีกได้ไหมครับ
เดี๋ยวขอเพื่อนคนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับอัครเดชตอบไหมครับ ธนกรยังไม่ตอบเลยเนี่ย หรือว่าตอบไปแล้ว ธนกรตอบไปเรื่อง ครูยังไม่ได้บวกคะแนนให้เลย อยู่ไหมธนกร ไปไหนแล้ว นิชานันธัญนัน มีคะแนนนะครับคะแนนบวกตรงเนี้ย ถ้าสองรวมทั้งสอง อ่ารวมทั้งเทอมก็สิบคะแนนนะ สิบคะแนนแบบไม่หารนะ มีไหมครับ ถ้าไม่มีอ่ะให้เพื่อนคนที่ตอบไปแล้วตอบได้ครับ
มัน
มี
มัน
พันธะไฮโดรเจน
อ่าคนเลยคนเลย
อาศิรวิทย์
ครับ
ครับ เหตุผลคือ
มีพันธะไฮโดรเจนแต่มีน้อยครับ
นะมีพันธะไฮโดรเจนกี่ตำแหน่งครับ
ตำแหน่งเดียวครับ
มีตำแหน่งเดียวนะครับ มีพันธะไฮโดรเจนก็จริงแต่ว่ามันมี น้อยเนาะนะครับก็คือ เมื่อเทียบกับโครงสร้างหลักของ วิตามิน อี แล้วเนี่ยนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับพันธะไฮโดรเจนเห็นไหมนะครับมัน มี จำนวนของพันธะไฮโดรเจนเนี่ยน้อยเกินไปนะครับถ้ามีสักห้าตำแหน่งนะครับอาจจะทำให้เกิด การละลายในน้ำได้นะครับแต่นี้มีตำแหน่งเดียวเองนะครับพันธะไฮโดรเจนก็เลย ไม่สามารถไม่สามารถละลายในน้ำได้เนาะนะครับถ้าไม่ละลายในน้ำมันก็จะเป็นสารที่ละลายในไขมันนั่นเองนะครับสารที่ไม่ละลายในไขมันก็แสดงว่ามันไปละลายในน้ำนะครับ สาเหตุคือ มี พันธะไฮโดรเจน นะครับน้อยนะครับ นะครับ น้อยเมื่อเทียบกับ โครงสร้างหลักนะครับ เมื่อเทียบ กับ เมื่อเทียบกับโครงสร้างนะครับโอเค เซฟอีกสักรูปกัน โอเคเรียบร้อยศิรวิทย์เนาะ โอเค ครับ ถัดไปนะครับเป็นหลักการละลายนะครับ การละลาย like dissolve like นะครับ อันนี้นะครับหลักการละลายกันของสารต่างๆเนี่ยนะครับก็คือดูสภาพขั้วนะครับ ดูสภาพขั้วเป็นหลักสารที่มีขั้วนะครับสารที่มีขั้ว นะครับจะละลายนะครับจะละลายกับสารที่มีขั้วด้วยกันนะครับ มีขั้วละลายในมีขั้วนะครับ และสารที่ไม่มีขั้วนะครับ ไม่มีขั้ว ก็จะละลายกับสารที่ไม่มีขั้วนะครับ ละลายกับไม่มีขั้วนะครับเขาเรียกว่าหลักการ like dissolve like นะครับ ไม่มีขั้วก็ละลายกับสารไม่มีขั้ว แบบนี้นะครับอย่างเช่นน้ำนะครับ น้ำกับน้ำตาลเหมือนนี้นะครับน้ำตาลก็จะโครงสร้างของน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมนะครับน้ำตาลกลูโคสเนี่ยจะเห็นว่ามันมี โอ เอช นะครับเยอะก็คือมีพันธะไฮโดรเจนอยู่หลายตำแหน่งมันก็เลยเป็นสารที่มีขั้วนั่นเองนะครับ น้ำนี่มีขั้วอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพันธะไฮโดรเจนเนาะนะครับ อ่า H กับ O เนี่ยนะครับสร้างพันธะกันเป็นพันธะไฮโดรเจนอยู่แล้วนะครับน้ำเป็นสารที่มีขั้วนะครับ กลูโคสก็เป็นสารที่มีขั้วนะครับเพราะว่าโครงสร้างไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่า โอ เอช อยู่ล้อมรอบเลยเห็นไหมนะครับ ดังนั้นละลายน้ำได้ดีนะครับเป็นสารที่มีขั้วนะครับไอ้กลูโคสเนี่ย ดังนั้น น้ำก็มีขั้วกลูโคสก็มีขั้วมันก็เลยเกิดการละลายกันได้นะครับ อันนี้อยู่ในกรณีแรกนะครับสารที่มีขั้วจะละลายกับสารที่มีขั้วด้วยกันก็คือสารที่มีพันธะไฮโดรเจนหรือว่ามีไอออนนะครับจะละลายเข้าด้วยกันได้ ส่วนสารที่ไม่มีขั้วก็จะละลายกับสารที่ไม่มีขั้วเช่นกันนะครับอย่างเช่นเมนทอลนะครับ ตรงนี้เป็นสารที่มีโครงสร้างอ่าค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ มี โอ เอช ด้วยมีฝนด้วยนะครับมีพันธะไฮโดรเจนอยู่แต่ว่ามันก็ยังมีน้อยเกินไปนะครับมีแค่ตำแหน่งเดียวเนาะ เมื่อเทียบกับโครงสร้างหลักของเขานะครับดังนั้น เมนทอลก็เป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับแล้วก็ไขมันนะครับอันนี้คือ อ่ะมีใครบอกได้ว่าอันนี้คืออะไร ไม่ไม่ใช่น้ำแอะน้ำมันเนี่ยก็ถูกนะครับแต่ว่าอยากรู้ชื่อโครงสร้างเนี่ย มันมีชื่อเรียกว่าอะไรครับมีใครรู้บ้างคนที่ตอบไปแล้วก็ตอบได้นะครับ โครงสร้างอะไรของน้ำมันครับ โครงสร้างที่มีชื่อว่าอะไร จำได้ไหมครับครูสอนไปแล้วเนี่ย อันนี้มันไม่มีการแบ่งสัดส่วนเนาะนะครับ มีใครรู้บ้างมีใครตอบได้ไหมครับ ตรงนี้ ไม่มีเลยเหรอ มีไหมครับ หรือว่ายังไม่ตื่นกันแต่ละคน
ผมผมไม่รู้ซูเปอร์ไตรกลีเซอไรด์ <laughs>
นี้พงศธรใช่ไหม
ครับผม
อ่า
อ้าวถูกเหรอ
ถูกนะครับถูกต้อง แต่ไม่มีซูเปอร์นะนะครับ
<laughs>
อ่าเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์เฉยๆพอนะครับไตรกลีเซอไรด์เนาะนะครับก็คือตรงนี้นะครับ โครงสร้างเนี่ยมันเป็นไขมันนะครับเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของไขมันนั่นเองนะครับก็คือไตรกลีเซอไรด์นะครับไตรกลีเซอไรด์ประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆเนาะก็คือส่วนนี้เรียกว่าอะไรส่วนนี้ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ อ่า ส่วนนี้แบ่งออกเป็นอีกสามอัน จำได้ไหมครับ โครงสร้างของไตรกลีเซอไรด์ประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เรียกว่าอะไรอันเนี้ยจำได้ไหม สอบไปแล้วด้วย
กลีเซอรอล
อ่ากลีเซอรอลนะครับอันนี้เรียกว่ากลีเซอรอล และส่วนที่เป็นสีเหลืองครับ กลีเซอรอล ส่วนนี้ ส่วนนี้คืออะไรครับ จำได้ไหม กรดอะไรนะ
กรดอะมิโน
กรดอะมิโนเป็นของโปรตีน กรด มันมัน มันเป็นเรื่องของไขมันดังนั้นคือกรดอะไร
กรดไขมัน
กรดไขมัน
กรดไขมันถูกต้องนะครับ กรดไขมันนะครับส่วนนี้ อันนี้ครูน่าอาจจะขีดผิดไปนิดนึงนะครับน่าจะต้องขีดตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับมีความเป็นกรดเนาะนะครับเนี่ย C double bond O เนี่ยนะครับเป็นส่วนที่อยู่ในกรดไขมันนะครับกรดไขมันตรงนี้ ก็จะ ได้ ลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลและกรดไขมันสามโมเลกุลนะครับแบบนี้ อ่า อันนี้คือโครงสร้างของไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไตรกลีเซอ ไรด์ ใครบอกกลีเซอรอลนะผู้หญิงอะ
จงกลนีค่ะ
จงกรณี
จงกลนี โอเคนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับเวลาเราเอาเมนทอลนะครับกรดไขมันเนี่ย นะครับเอเอไม่ใช่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันไม่มีส่วนที่มีพันธะไฮโดรเจนอยู่เลยนะครับเห็นไหม O ตรงนี้ก็สร้างพันธะคู่กับคาร์บอนนะครับ O ตรงนี้ก็ สร้างพันธะคู่กับคาร์บอนนะครับเห็นว่ามันเชื่อมหา H แต่จริงๆแล้ว H นะครับเป็นพันธะ ที่เกิดระหว่าง คาร์บอนนะครับ H ตรงนี้นะครับ ดังนั้นไม่มี O ตัวไหนที่สร้างพันธะกับ ไฮโดรเจนเนาะนะครับก็เลยไม่มีพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับถึงจะมีถ้ามีตำแหน่งเดียวก็เป็นสารที่ไม่มีขั้วอยู่ดีเพราะว่าโครงสร้างของมันมีขนาดใหญ่เนาะต้องมีพันธะไฮโดรเจนจำนวนมากถึงจะทำให้เกิดการละลายในน้ำได้นะครับดังนั้น กรดไขเอกไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นสารที่ไม่มีขั้วดังนั้นสารที่ไม่มีขั้ว ไตรกลีเซอไรด์รวมกับสารที่ไม่มีขั้วเมนทอลนะครับก็จะเกิดการละลายเข้าด้วยกันได้นะครับละลายเป็นเนื้อเดียวกันได้นั่นเอง มีขั้วจะละลายกับมีขั้วมีขั้วดูยังไงดูที่ มีส่วนที่เป็นไอออนบวกลบไหมและมีส่วนที่เป็น โอ เอช ไหมนะครับไม่ใช่ โอ เอช ส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนก็คือไฮโดรเจนจับกับ เอฟ โอ เอ็น นั่นเองนะครับ อันนั้นคือสารที่มีขั้วถ้าสองสารที่มีลักษณะมีขั้วอย่างที่ครูกำหนดไปเมื่อกี้อย่างที่ครูแจ้งไปเมื่อกี้นะครับมา มารวมกันนะครับมาผสมกันเนี่ยจะเกิดการละลายเข้าด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับก็คือไม่มีส่วนที่เป็นไอออนแล้วก็ไม่มีส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนนั่นเองนะครับมีก็มีน้อยเมื่อเทียบกับโครงสร้างหลักนะครับเรียกว่าสารที่ไม่มีขั้วเมื่อนำเอาสารที่ไม่มีขั้วแบบนี้นะครับมารวมกันหรือว่ามาผสมกันจะเกิดการละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าหลักการ like dissolve like นะครับ มีขั้วละลายกับมีขั้วไม่มีขั้วก็จะละลายกับไม่มีขั้วนะ อ่ะมาดู สามจุดสี่ นะครับสักหน่อย มีแปดข้อเวลาเลยหกนาทีนะครับ โครงสร้างต่อไปนี้ระบุว่านะครับสารใดละลายในน้ำได้ หรือละลายไม่ได้นะครับ บอกว่าละลายได้หรือไม่ได้นะครับแค่นั้นละลายในน้ำนะครับอ่ะมาดูสารที่หนึ่งครับละลายได้ไหมครับสารที่หนึ่ง อ่ะช่วยกันตอบนะ
ไม่ได้ครับ
บัญชานะครับอันนี้ละลายไม่ได้นะครับเพราะไม่มีส่วนที่เป็น พันธะไฮโดรเจนเลยนะครับไม่ได้นะครับละลายในน้ำไม่ได้ ไม่มีไอออนและไม่มีพันธะไฮโดรเจนนะครับต้องครับบัญชาบวกไปแล้วมั้ย อ่ะยังไม่ได้บวก วันนี้แจกบวกสองนะครับเยอะที่สุด ถ้าใครยังไม่ได้บวกสองก็ตอบมานะครับอ่ะ คนที่ได้บวกสองก็ตอบได้เลยนะครับ แต่ว่าคะแนนก็จะอยู่ที่บวกสองนั่นแหละนะครับแต่ก็เป็นความรู้ของเราเนาะอ่ะสารที่สองครับละลายไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ครับ
ค่ะ
ไม่อ่าไม่ได้เนาะนะครับ ใครบ้างไม่รู้นะครับเมื่อกี้ อ่าสารที่
ใช่
สารที่สาม
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้
อ่ะกฎชกรนะครับตอบว่าได้เนาะโอเคถูกต้องนะครับได้นะนะครับ ดูยังไงมีไอออนเห็นไหมเห็นไอออนไหมครับ ตรงนี้นะครับ มีทั้งไอออนบวกและไอออนลบแบบนี้ละลายได้นะครับ
อ๋อ
อ่าหาดูไอออนด้วยแล้วก็ดู โอ เอช หรือว่าฝนด้วยนะครับ ดูฝนด้วยสารที่สี่ครับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ
อ่าถูกต้องครับได้นะครับ ใครที่ ตอบแต่ว่าเรายังไม่มีคะแนนบวกเลยแจ้งครูได้นะครับ
หนูค่ะ
ว่าใครใครยังไม่ได้บวกสอง
ห้องสมุดครับ
ชาลิสาตอบไปหรือยัง
ตอบเมื่อกี้อะค่ะแต่แต่ยังไม่ได้บวกสอง
ตอบเมื่อกี้ อ่าโอเคได้บวกสองแล้วโอเคคนที่
ผมด้วย
เหลือจิรชัยนะ <laughs> อาจิรชัยข้อนี้ข้อห้าละลายได้ไหมครับละลายในน้ำ
ได้ครับ
อ่าได้ถูกต้องนะครับอันนี้ได้เพราะอะไรนี่ โอ เอช นะครับก็คือมีพันธะไฮโดรเจนนั่นเองอันนี้ก็มีพันธะไฮโดรเจนตรงนี้นะครับโอเคสารที่หกครับ ตอบได้เลยนะครับ
เอ่อ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
อ่าไม่ได้ถูกต้องนะครับไม่ได้ เพราะไม่มีพันธะไฮโดรเจนและไม่มีไอออนอยู่เลยนะครับมีแค่ C กับ H เต็มไปหมดนะครับอ่าสารที่เจ็ดครับสารที่เจ็ด
ได้
ได้ครับ
อ่าได้
ได้ค่ะ
นะครับได้ถูกต้องนะครับ ได้ เพราะมีพันธะไฮโดรเจนอยู่รอบเลยนะครับ โอ เอช ตรงนี้ โอ เอช ตรงนี้นี่นะครับ นี่นะครับเยอะขนาดนี้ละลายได้แน่นอนนะครับ ต่อไปสารที่แปดครับละลายได้ไหมครับละลายในน้ำ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ธมนวันธมนวันไม่ได้คะแนนเมื่อกี้ตอบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะครูหนูเอง
เอาโอเคนะครับไม่มีพันธะไฮโดรเจนเนาะตรงนี้นะครับ ก็ไม่ละลายนั่นเอง อ่ะสารสุดท้ายครับตรงนี้ละลายในน้ำได้ไหมครับสารที่เก้า
ได้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
อ่ะได้นะครับ เพราะมี โอ เอช เนาะนะครับตรง นี้ถึงสองอันเลยนะครับถึงสองตำแหน่งเลยโครงสร้างไม่ได้ใหญ่มากเนาะนะครับ แต่ว่า มีพันธะไฮโดรเจนสองอันแบบนี้ก็ละลายในน้ำได้นั่นเองนะครับโอเคถูกต้อง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครูส่งให้นะครับใครตอบแต่ว่าไม่ได้คะแนนบวกก็ แจ้งมาในไลน์กลุ่มแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ได้ครูขอถ่ายรูปอีกสักรูป โอเคหมดละวันนี้